สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นงานใหญ่กันแล้วครับ นั่นก็คือ JBL Party Box ร้อยครับ เราจะมางัดแงะ JBL ตัวนี้กันครับ ตัวนี้เป็นของผมเองเลยนะ ผมมีสองตัวนะ มีสองตัวแต่ว่าตัวเนี้ยผมใช้งานมันหนักมากครับ ใช้งานมันโหดมากเลย ออกนู่นออกนี่ ออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มา แล้วมันก็หลายปีแล้วนะ น่าจะประมาณสี่ปีได้แล้วมั้ง ลำโพงตัวนี้สี่ปีห้าปีแล้วนะ เจ บี แอล แล้วพอมันผ่านไปสี่ปีห้าปีแล้วมันก็เป็นไงอะ แบตเสื่อมครับ <laughs> แบตเสื่อม วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่มัน นี่จะให้ดู ตอนนี้ก่อนนั้นเนี่ยผมชาร์จไว้เต็มแล้วนะ จะให้ดู นี่ แต่ผมชาร์จไว้เต็มแล้วนะ แต่ว่าพอผมทิ้งไว้แบตมันเหลือสามขีดแล้ว เห็นไหม แบตมันเริ่มเสื่อมแล้วครับ แล้วมันเปิดได้แค่ประมาณสามชั่วโมง มันก็น่าจะหมดแล้ว ยิ่งเราเปิดไฟมันก็จะวิ่งหมดไว ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ แต่ผมจะรื้อก่อน ผมอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนวันนี้เท่าไหร่ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมจะไม่สั่งเองนะ คือสำหรับคนที่ขี้เกียจนะ จะให้ดูก่อน เฮ้สำหรับคนที่ขี้เกียจ คุณก็ไปซื้อแบตเตอรี่สำเร็จรูปอย่างนี้มาเลยก็ได้นะ นี่ อันนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ของ Party Box ร้อยนะ แบตมันมันก้อนนิดเดียวแหละ มีแค่แค่เล็กๆเนี่ย เนี่ย อันนี้แปดร้อยกว่าบาท แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบตแท้นะ เป็นแบตงานเทียบอะ ถ้าแบตแท้น่าจะเป็นพันกว่าบาท นี่มันมีหลายราคานะ เห็นไหม พันสามสิบสาม พันเจ็ดสิบเจ็ด มีหลายหลายราคา แต่อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นงานแท้แน่เลย สองพันสี่เนี่ย แพงเกิน สองพันสี่ เนี่ย พันห้า พันห้า เนี่ย พันกว่าบาททั้งนั้นเลยนะ มีแค่ไอ้ร้านนี้ร้านเดียวแหละที่ขายแปดร้อยกว่าบาท แต่ผมทำไงเด้อ ไม่ซื้อครับ ระดับผมมันอยู่แล้ว ผมจะแพ็คเองครับ ผมก็เลยไปซื้อแบตตัวนี้มา ซื้อแบตเตอรี่มานี่เลย สิบสอง ก้อนไปเลย เอาให้บ้าพลังไปเลย ผมซื้อมาทั้งหมด สิบสอง ก้อน ก้อนหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอม สองพันหกร้อย มิลลิแอม นี่นะ ผมก็จะเอามาแพ็คเองครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอม ถ้าผมเอามาขนานเป็นสาม เป็นสามชุดเนี่ย เข้าใจไหม ผมจะเอามาขนานกัน ขนานขนาน นึกออกไหม ผมก็คือจะเอาขนานขนานกัน ให้แบตมันแรงขึ้นน่ะ มันก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน มิลลิแอมเลยนะ มันจะแรงมากเลย มันจะ มันไม่แรงเท่าไหร่ มันแรงเท่าเดิมแหละ แต่ว่าความจุมัน มันจะเปิดได้นานขึ้นน่ะ เอาง่ายๆ ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะแพ็คเองไง ผมไม่ซื้อหรอก ผมซื้อมาตัวนี้ก้อนละสี่สิบบาท นี่ มีมอกด้วย แต่ไม่รู้ว่ามอกแท้หรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจนะ เอาจริงผมไม่ไว้ใจแบตเตอรี่พวกนี้เลยนะ มันบอกมีมอกก็จริง แต่ว่ามันอาจจะเอามาแปะเองก็ได้ อืม แต่ว่า เราอยากรู้ความจุมันเท่าไหร่อ่ะนี่ test มันครับ เราอยากรู้ความจุเท่าไหร่ ผมก็เลย test มันก่อน ก่อนที่ผมจะประกอบนะ เนี่ย ตอนนี้ผมเพิ่งเริ่ม test ครับ มันกำลังจะชาร์จให้มันเต็มก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะต้อง discharge อีกรอบ แล้วมันจะชาร์จให้เต็มอีกรอบ แล้วเราก็จะได้รู้ความจุจริงว่ามัน สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์จริงไหม เนาะก้อนละ สี่สิบ บาท แต่ที่นี่เราไม่สนใจเรื่องแบต เราเตรียมไว้ก่อน เรามาสนใจกับไอ้ตัวนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะต้องแกะมัน ผมเคยแกะมันแล้วรอบหนึ่งนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันเคยโดนน้ำไปรอบหนึ่ง แล้วผมก็แกะมันไป แกะมันดูแล้วรอบหนึ่ง แต่วันนี้ผมจะมาแกะมันอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าผมจะเตรียมตัวแพ็คแบตใหม่ให้มัน แบตมันน่าจะอยู่ข้างๆ แต่จำไม่ได้ว่าอยู่ อยู่ข้างไหน และจะต้องแกะยังไง อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะ อืม แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง ถึงไงมันจะต้องแกะหมดแหละ โอเค เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อนแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองแกะฝั่งนี้ก่อน นี่ พอดีเรามีไขควงอยู่ นี่ เรามีไขควงเทพอยู่ เราก็จะได้สะดวกสบายในการแกะ ปื๊ดปื๊ดเลย นี่ ปื๊ดปื๊ดเลยครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมแกะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมแกะมันออกมาแล้ว ก็ไขน็อต นี่ ไขแม่งหมดเลย ผมแม่งมีน็อต <laughs> อะไรมันผมไขหมดเลย บ้าพลังมาก ไขมันแม่งทั้งตัวเลยครับ ก็แกะมันออกมา แล้วก็แกะฝาข้างมันออกมาครับ นี่ พอแกะฝาข้าง ฝาข้างมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ ดึงมันออกมาครับ ดึงมันออกมา มันก็จะมีจุดสกรูอะไรเยอะแยะเลย นี่ เราเจอแล้ว ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของมันนะ ที่จริงเราแกะฝั่งเดียวก็ได้นะ แต่ผมนึกว่าแบตมันอยู่ฝั่งนู้น ผมก็เลยไปแกะฝั่งนู้นมันด้วย นี่ ก็จะพบแบตเตอรี่ แล้วก็ตรงนี้หัวมัน หัวมันก็ถอดได้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยว เราดึงหัวมันออกมาด้วย ดึงหัวมันออกมาก่อน แป๊บหนึ่งนะ ตรงหัวมันจะมีสกรูอีกสามตัวนะ เนี่ย ผมต้องมาถอดหัวมันอีก แล้วก็งัดมันออกมาเลย นี่ งัดมันออกมาเลยแล้ว เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแบต ดูวงจรมันดูดิ วงจรมันดูเลิศหรูมากเลยครับ อืม มีชุดตัวนี้ ชุดตัวนี้จะเป็นชุดภาคจ่ายไฟของมัน ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดของพวก power amp แล้วก็ชุดพวก ดี เอส พี ต่างๆของมันนะ ผมจะไม่แกะมากนะ เอาจริงๆนะ ตัวนี้แกะมาสามรอบแล้วครับ เนี่ย ตัวเนี้ย รอบแรกคือบอร์ดพังนะ รอบแรกผมมีประกันอยู่พอดีเลย มีประกันผมส่งศูนย์ซ่อม เปิดติดแล้วมันก็ดับ แล้วมันก็ติดแล้วมันก็ดับ อาการตอนแรกนะตัวนี้ ผมส่งเลย ส่งศูนย์ เสียค่าส่งไปสองร้อย แล้วศูนย์ก็ส่งกลับมา เขาบอกว่าบอร์ดเสีย เขาก็เปลี่ยนบอร์ดให้ผมรอบแรกนะส่วนรอบที่สอง เปิดไม่ติดครับไปเช็คดูครับน้ำเข้าครับ น้ำมันวิ่งเข้าไปแถวๆเนี้ยแล้วมันไปไปกัดไอ้วงจรใต้เนี้ยครับผมผมก็ทำการล้างมันแล้วก็ต่อใหม่แล้ว เนี่ยใต้เนี้ยนะ แล้วก็ซ่อมได้ส่วนอันนี้เป็นรอบที่สาม รอบที่สามผมก็เลยไม่อยากจะแกะสายมันมากครับถ้าแกะสายมากเดี๋ยวมันจะช้ำครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะแค่สายแบตเตอรี่ก็พอเนาะ แกะสำหรับสายแบตเตอรี่ก็เพียงพอละ ส่วนใครอยากจะรู้ว่าตัวลำโพงตัวนี้เป็นยังไงผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วที่ผมรื้อไปหมดแล้วดอกลำโพงมันมีสองดอกตรงนี้หนึ่งดอกสองดอกเป็นดอกเสียงเบสนะแล้วก็จะมีตรงนี้แหลมอีกตรงนี้ดอกตรงนี้อีกดอกนึงเป็นเสียงแหลม ตัวเนี้ยเห็นสภาพเล็กๆอย่างเงี้ยแม่งเสียงโคตรดีเลยนะเห็นไม้มันบางๆอย่างเงี้ยแต่แม่ง เสียงดีเกิน โอเคเราไม่สนใจวันนี้เราสนใจเรื่อง เรื่องเรื่องแบตเตอรี่ของเราดีกว่า เดี๋ยวเราแกะแบตเตอรี่แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันขอแกะแบตเตอรี่กันแป๊บหนึ่ง มุมกล้องอาจจะงงๆหน่อย นี่ แบตเตอรี่มันอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่ก้อนข้างๆนี้ครับ เดี๋ยวเราแกะแกะมันออก เดี๋ยวข้างหลังมันติดอะไรวะเนี่ย โอเค จะจะไม่รื้อมากนะเดี๋ยวมันจะช้ำครับ ผมจะแกะเฉพาะจุดที่ ที่สำคัญสำคัญก็พอนะนี่ แกะแค่ชุดแบตเตอรี่ตัวนี้ คือถ้าเราซื้อแบตสำเร็จรูปแล้วก็แค่แกะแค่เนี้ย แล้วเราก็เปลี่ยนได้เลย แต่นี่ผมอยากจะโมมัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราแกะดูก่อน ไม่รู้ว่าจะมีพื้นที่อัพอัปเกรดแบตให้มัน ให้มันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไม่อยากแกะมากครับพวกนี้มันจะช้ำครับนี่ แบตเตอรี่มันก้อนนิดเดียวเองนะ โอเคอันนี้ คุมไว้อย่างเดิมก่อน เรามาดูวิจัยแบตเตอรี่กันดีกว่าเพราะว่าผมแกะออกมาแล้ว นี่ครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ แบตเตอรี่ตัวนี้ สิบสี่จุดสี่ โวลต์อันนี้แค่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เองนะ สามสิบหก วัตต์ครับ ก็คือถ้าเราจะโมมันก็คือนี่ เราต้องดูพื้นที่มันก่อน ว่ามันใส่ได้เยอะแค่ไหนดูทรงแล้วใส่ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดู เนี่ย อันนี้เป็นดอกลำโพงของมัน อยู่ข้างในอะแม่เหล็กหนาๆเลย แล้วก็มีท่อลมอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือถ้าผมจะโม เนี่ย ผมก็แค่เพิ่มแบตให้มันหนาขึ้นแค่นั้นเอง แต่มันอาจจะบังท่อลมเล็กน้อยเนาะ มันมีใยแก้วด้วยนะ แล้วท่อลมไม่โคตรใหญ่เลย เนี่ยท่อลม ท่อลม เจ บี แอล ใหญ่มากเลยครับ เนี่ยมันเป็น มันเป็นลมอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำเป็นโค้งๆอ่ะ โค้งๆเพื่อจะมาออกด้านหลัง ท่อลมมันท่อเบิ่มเลย เห็นไหม นี่ ท่อมันโค้งลงมานะ ตรงนี้มี คิว อาร์ code ด้วย นี่ครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มแบตตรงนี้ ผมคงจะต้องตัดตรงเนี้ย ตัดมันออกดู แล้วก็ดูว่าแบตมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอวิจัยเรื่องแบตเตอรี่แป๊บหนึ่ง ว่าแกะอะไรได้บ้างครับ เพราะดูทรงแล้วมันน่าจะแปะกาวมาครับ มันน่าจะแกะได้แค่ชุดนี้ ชุดนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแกะได้ไหม เอาจริงแกะง่ายนะครับ นี่ แกะ แกะง่ายอยู่ มันมีลูกศรบอกอยู่ ให้ ให้เรางัด ให้เรางัดที่จุดนี้ ผมก็งัดมันเลย นี่ เจอแล้ว มันเป็นแบตเตอรี่ ดูดีอยู่นะ แบตเตอรี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าเราจะเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนแค่เฉพาะตัวแบตเตอรี่มันนะครับ เปลี่ยนเฉพาะแบตเตอรี่ เพราะว่าวงจรในนี้มันยังใช้ได้อยู่แล้ว วงจร วงจรมันเยอะมากเลยนะ ดูดิ control หาเลยไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นี่ เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อน ว่าแกะอะไรได้อีกบ้าง นี่ แบตเตอรี่มัน มันก็แกะง่ายอยู่นะ มันไม่ได้แปะกาวอะไรมากมายเลยครับ นี่ ยึดกาวแค่นี้เอง ก็เดี๋ยวผมคงจะต้องแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่มันเนาะ แต่ละเซลล์แต่ละเซลล์มันจริงๆผมอยากจะอัปเกรดให้มันเยอะ เยอะด้วย เนี่ย ถ้าผมจะอัปเกรดให้มันเยอะ ผมจะต้องเจาะกล่องตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน ว่าผมจะเลื่อยเจาะมันยังไงดี ผมจะอาจจะเจาะให้มันทะลุไปเลยอะ เพื่อให้แบตมันยื่นออกไปอีกอะ เข้าใจไหม แบตตอนนี้มันอยู่แค่ในนี้ฮะ ถ้าผมเจาะทะลุมันก็จะยื่นออกไปยื่นออกไปอีก อาจจะตัดเลย เลื่อยตัดนี่แม่งเลย เนี่ย ตัดแม่งเลยครับ เพื่อจะได้ใส่แบตได้เพิ่มมากขึ้นนะ ตามจริงผมอยากจะใส่แบตไอ้สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ แต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้ไง ถ้าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ มันจะต้องยาวกว่านี้ อาจจะต้องเจาะตู้ไง เนี่ย ถ้าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ก้อนมันยาวกว่านี้ไง อาจจะต้องเจาะตู้ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เลยซื้อแบตแบบนี้มาครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องเจาะแล้วก็ modify ไอ้ตัวนี้ก่อน เพื่อให้แบตมันหนาขึ้นก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนที่ผมจะ modify มันผมขอเช็คความจุแบตพวกนี้ก่อนว่าสมควรจะเอามาใส่ไหม นี่ เดี๋ยวขอเช็คมันก่อนนะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าผมจะทำยังไงต่อ โอเคนะ อี พี นี้นี่จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน กับการเตรียมที่จะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ เจ บี แอล Party Box ร้อยครับ
ตอนนี้ test แบตเตอรี่จบแล้วนะครับ ความจุที่ได้ก็คือ นี่ สองพันห้าร้อยสิบสาม มิลลิแอมถือว่าตรงเลยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มัน สองพันหกร้อย ใช่ไหมต่ำลงไปนิดหนึ่งแหละ ต่ำกว่าเหลืออยู่ สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็เกือบจะเต็มนะครับ เดี๋ยวดูก้อนอื่นแล้วกัน ก้อนที่สอง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี่ดูช่องสีเหลืองนะ เห็นไหมก้อนที่สาม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก้อนที่สี่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เออ โอเคครับ แบตตัวนี้ถือว่าตรงปกนะครับ ก้อนละสี่สิบบาทเอง เนาะเผื่อใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ครับ ตอนนี้ผมเอามาเปลี่ยนตัว เจ บี แอล เรียบร้อยแล้ว นี่ ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ผมเอามาโมเปลี่ยนตอนเนี้ย สองพันห้าร้อย มิลลิแอมใช่ป่ะ ผมใส่เข้าไปสองชุดเลย นี่ ผมเจาะ เจาะแล้วก็เอามาแปะไว้อีกฝั่งหนึ่งด้วย นี่ แต่ไม่มีอะไรหุ้มนะ เจาะอัปเกรดแบตให้มัน เพื่อให้มันแบตได้อึดๆขึ้น ก็สรุปแล้วเพิ่มไปอีกเท่าตัวครับ ก็น่าจะเปิดได้อีก อีกเท่าตัวนะ เปิดได้เต็มที่ละ นี่รื้อไว้ยังไม่ประกอบ เอา